ครับขออนุญาตพูดถึงภาพรวมก่อนนะครับว่าตั้งแต่มีสถานการณ์ภัยพิบัติน้ําท่วมครั้งใหญ่ที่ภาคเหนือนั้นตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมมานะครับจนถึงขณะนี้เนี่ยกระทรวงพอมอเราได้เข้าไปดําเนินการช่วยเหลือในทั้งหมด33จังหวัดนะครับทั้งภาคเหนือแล้วก็มีภาคใต้ด้วยนะครับบางส่วนนะครับที่ผ่านมานั้นเนี่ยมีประชาชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยประมาณเกือบ50,000ครัวเรือน นะครับ4 8 0 0 0กว่าครัวเรือนอันนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะเชียงใหม่เชียงรายนะครับแต่ผมรวมไปถึงภาคอีสานตอนบนแล้วก็มีภาคใต้เช่นสุราษฎร์สตูลตรงังด้วยเพราะว่าที่มีมีพายุเข้ามานะครับมีทั้งหมดเนี่ย5 6 0 0 0รายนะครับมีเด็กประมาณ7,400นะครับเยาว,วชนอีก5,000กว่ารายคนพิการอีกเกือบหมื่นรายนะครับผู้สูงอายุนี่เยอะหน่อยเกือบ30,000รายนะครับแล้วก็ที่ผ่านมานั้นเนี่ยทางกระทรวงเราได้ ให้ความช่วยเหลือที่น้องกลุ่มเปราะบางไปทั้งหมดเนี่ยหนึ่งหมื่นสามพันกว่ารายนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินสงเคราะห์นะครับห้าพันกว่าครอบครัวมีการซ่อมแซมปรับปรุงที่อยู่อาศัยนะครับประมาณ50รายนะครับแล้วก็ยังได้เปิดพื้นที่นะครับแล้วก็มอบเครื่องอุปโภคบริโภคนะครับให้กับที่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นพัมเพิสสำหรับผู้สูงอายุนะครับยารักษาโรคเครื่องอุปโภคบริโภคทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นไม้เท้านะครับผ้าอ้อมต่างๆรวมถึงสุขาเคลื่อนที่ด้วย นะครับแล้วก็เปิดพื้นที่ของพมเองที่อยู่ในแต่ละจังหวัดทั้งหมด16จังหวัดนะครับเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวเพื่อรองรับผู้ประสบภัยทั้งหมดเนี่ย42แห่งนะครับเป็นภาคเหนือเนี่ย22แห่งแล้วก็ภาคตอนออกเฉียงเหนือนะครับตอนบนเนี่ยอีก20แห่งนะครับและที่สําคัญก็อยากจะนําเรียนที่น้องประชาชนครับว่าในส่วนของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนะครับที่ดูแลเรื่องที่อยู่อาศัยนั้นได้มีการประชุมกันนะครับแล้วก็มติล่าสุดนะครับ ได้มีมติให้พักชําระหนี้นะครับทั้งต้นและดอกนะครับเป็นเวลา3เดือนให้กับสหกรณ์ที่อยู่ภายใต้โครงการบ้านมั่นคงของพอชนะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าพี่น้องทั้งหมดเนี่ยมีในขณะนี้องค์กรที่จะได้รับการอนุมัตินี้เนี่ยมีอยู่29องค์กรนะครับพี่น้องที่จะได้รับการเ,าเว้นชําระดอกเบี้ยทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย3เดือนนั้นเนี่ยมีอยู่6,400อกว่าครัวเรือนนะครับดังนั้นถ้าหากว่ามีสหกรณ์ใด ที่มีความประสงค์ที่อยากจะขอพักชำระหนี้นะครับเป็นเวลา3เดือนนั้นก็ขอให้แจ้งความจำนวมาได้ที่สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนนะครับแล้วก็ล่าสุดจากที่สถานการณ์ของออน้ำป่าไหลหลากนะครับเข้าที่จังหวัดลำปางนะครับทางพอมอของจังหวัดนั้นเนี่ยได้จัดนักสังคมสงเคราะห์นะครับประกบไปกับทางเจ้าหน้าที่ของมหาวไทยยนะครับต้องเรียนว่าพอมอเราเองนั้นเราไม่มีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือก็จะต้อง ตามทางหน่วยงานของหน่วยงานอื่นที่มีอุปกรณ์เข้าไปแล้วก็จะไปดูเกี่ยวกับเรื่องการเยียวยาเบื้องต้นนะครับทางด้านร่างกายและจิตใจในส่วนของจังหวัดเชียงรายและเชียงใหม่ที่ได้ไปพบมานั้นเป็นภาพที่ต้องเรียนว่าสะเทือนใจมากนะครับการที่มีคโครนเลนจานวนมากอยู่ในบ้านนะครับผมเองกับท่านรองอนุทินและท่านรัฐมนตรีท่านหมอทอสีนะครับท่านรัฐมนตรีอีกนนั้นแค่ไปทดลองเอาพั่วเนี่ยไปตักเลนนะครับ ห้าหกจบเน่ยห้าหกเลครุกครั้งเนี่ยนะครับก็รู้สึกได้เลยว่ามันเหนื่อยล้าจริงๆดังนั้นการทํางานในช่วงที่เกิดวิกฤตเช่นนี้หลังน้ําลดแล้วเนี่ยนะครับต้องอาศัยทั้งแรงกายและแรงใจนะครับได้ให้กําลังใจกับพี่น้องประชาชนแลยที่สําคัญให้กําลังใจกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้วยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องขอขอบคุณทั้งหน่วยงานภาคเอกชนนะครับแล้วก็ทางมูลนิธิต่างๆ รวมถึงวัดวาอารามที่ได้เปิดพื้นที่ให้กับพี่น้องประชาชนได้เข้าไปหลบภัยนะครับและเห็นน้ำใจจากโทษทุกสารทิศนั้นหลังไหลไปยังพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนั้นก็ต้องขอขอ,ขอบคุณทุก,ท,กทุกฝ่ายนะครับแต่ว่าประเด็นที่สำคัญที่ผมอยากจะฝากเป็นข้อคิดให้กับพี่น้องประชาชนและทุก,ท,กทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็คือว่าลักษณะน้ำที่มาท่วมแล้วก็มีน้ำบ่าในปีนี้นะครับเป็นน้ำโคลนเลนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สแสดงให้เห็นว่าปริมาณน้ําฝนที่ตกลงมาในตอนที่อยู่บนเชือกเขาต่างๆนั้นเขาไม่ได้เจอต้นไม้ไม่ได้เจอพุ่มไม้หรือพืชกลุ่มดินเลยเจอแต่ดินล้วนๆทําให้น้ําฝนทั้งร้อยเปอร์เซนที่ตกลงมานั้นนะครับแทบจะไม่ได้มีการซึมซับแล้วก็ล้างเอาหน้าดินจนกลายเป,เป็นเลนเนี่ยนะครับลงมาในแม่น้ําแล้วก็มาเออล้นทะลักเข้ามาทําความเสียหายให้กับบ้านพี่น้องประชาชนนะครับ แสดงว่าจากนี้ไปคงต้องฝากพี่น้องประชาชนทุกๆพื้นที่โดยเฉพาะที่อยู่ในบริเวณเลุ่มน้ํานะครับหรือว่าต้นน้ําให้รักษาพื้นที่สีเขียวของท่านอยากจะให้ท่านปลูกต้นไม้อยากจะให้ท่านมีพืชคลุมดินจะเป็นหญ้าจะเป็นพุ่มไม้จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เพราะผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างว่าประเทศญี่ปุ่นเวลาเราเห็นน้ําท่วมมีอุทกภัยมาจะเห็นว่าน้ําเป็นน้ําใสนะครับ แต่ว่าของบ้านเราในขณะนี้ที่พักเหนือเป็นน้ําโคลนเลนซึ่งมันจะทวีความรุนแรงเวลาเกิดน้ําหลากเพราะลําพังแรงของกระแสน้ําอย่างเดียวก็แย่แล้วและเมื่อผสมเลนผสมคโคลนที่ดินเข้าไปด้วยมันจะทําให้แรงอิมแพ t นั้นทวีความรุนแรงมากขึ้นไปอีกหลายเท่านะครับที่พูดเช่นนี้เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วถ้ามนุษย์เราไม่รักษาพื้นที่สีเขียวที่อยู่ในต้นน้ําเอาไว้หน้าที่ของกระทรวงพมครับเราจะต้องทําการเยียวยา เราจะต้องทําการรักษาแล้วก็เป็นการแก้ไขหนักขึ้นไปอีกทุกปีทุกปีเป็นห่วงเหลือเกินว่าในอนาคตปีหน้าปีถ,ถัดๆไปสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันที่เกิดขึ้นในปีนี้จะซ้ำรอยอีกถ้าหากว่าเราไม่เร่งเพิ่มพื้นที่สีเขียวผมย้งเสมอว่าฟังดูอาจจะเป็นเรื่องที่โบราณ นะครับขออนุญาตถ้าหากว่าไปก้าวไกลนะครับบริบทภา,ารกิจของใครแต่ผมคิดว่าการเพิ่มพื้นที่สีเขียวนั้นไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่งแต่เป็นหน้าที่ของพี่น้องประชาชนทุกคนรวมทั้งหน่วยรัาสการอย่างกระทรวงพอมอด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเกิดปัญหาภัยพิบัติเช่นนี้จะได้ไม่รุนแรงแล้วก็จะได้บรรเทาความเดือดร้อนบรรเทาความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับนะค,ครับ ตอนนี้ณนะนะตัวเลขที่จะจ่ายวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับทางกระทรวงพม,มต้องขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีแพรทองทานนะครับและคณะรัฐมนตรีที่ได้เล็งเห็นถึงความสําคัญและก็ความจําเป็นเร่งด่วนของพี่น้องกลุ่มเปราะบ,บางโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนพิการตัวเลขที่เราใช้ในขณะนี้คือสิ้นสุดณนะวันที่31สิงหานะครับแต่ว่ายังมีพี่น้องคนพิการอีกบางกลุ่ม นะครับที่ผ่านมาได้รับเบี้ยคนพิการจากท้องถิ่นแต่ไม่ได้มีการขึ้นทะเบียนไว้นะครับทางกระทรวงการคลังได้เปิดโอกาสให้ไปลงริ่งรีบลงทะเบียนภายในวันที่3ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับแล้วท่านก็จะสามารถรักษาสิทธิ์10,000บาทนะครับในส่วนของพี่น้องคนพิการได้นะครับแล้วตัวเลขล่าสุดที่ส่งไปนี่มันมีกี่คนล่าสุดประมาณ2ล้าน1 0 0 0 0กว่าคนนะครับแต่ว่าต้องเรียนว่าตั้งแต่31สิงหามาจนถึงวันนี้เนี่ย ได้รับรายงานว่าเป็นที่น่าเสียใจนะครับว่ามีพี่น้องคนพิการนั้นเสียชีวิตไปประมาณเกือบ3 0,000รายนี่เพียงแค่สิงหามาจนถ,งถงึงกันยาตุลาประมาณยังไม่ถึงเดือนนะครับดังนั้นเนี่ยในขณะเดียวกันก็มีตัวเลขของพี่น้องคนพิการเพิ่มขึ้นในทุกเดือนด้วยเช่นกันประมาณเดือนละ2000รายนะครับดังนั้นตัวเลขที่หักลบกลบกันแล้วผมมั่นใจว่างบประมาณที่ทางรัฐบาลได้เตรียมไว้เพียงพอในการที่จะดูแลพี่น้องคนพิการนะครับ ในวันที่3ตัดยอดนะวันที่3 1สิสิงหาถ้าท่านมีชื่ออยู่ในระบบอยู่แล้วได้รับเบีย้ยคนพิการอยู่แล้วนะครับมีบัญชีธนาคารอะไรเรียบร้อยอยู่แล้วท่านจะได้รับเงิน1นึ่งบาทนะครับในวันพรุ่งนี้ที่ท่านนายกจะกดอะโอนเงินนะครับอ,อันนี้ตอบไม่ได้จริงๆเพราะว่าในแต่ละท้องถิ่นบางครั้งก็จะมีการจ่ายเงินให้กับคนพิการโดยที่ ไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นการตัดสินใจของท้องถิ่นเองนะครับกรณี้ถ้าหากว่าพอไม่ได้ขึ้นทะเบียนเนี่ยเราก็ไม่สามารถส่งรายชื่อให้กับทางกระทรวงการคลังได้นะครับดังนั้นต้องเรียนว่าตัวเลขตัวนี้เนี่ยเราไม่ทราบจริงๆแต่ว่าคาดว่าไม่น่าจะเยอะเพราะว่าท้องถิ่นเองก็ไม่น่าจะได้มีกําลังจ่ายเยอะขนาดนั้นนะครับโอเคครับขอบคุณครับ